สวัสดีครับพบกับรายการอาสาทั่วไทยอีกเช่นเคยครับวันนี้เรามีผู้ดำเนินรายการร่วมนะครับนะฮะสวัสดีครับน้องเอ๋แนะนำตัวหน่อยสิ
สวัสดีค่ะ
กับท่านผู้ชม
ค่ะก็ เป็นมือใหม่อะนะคะ ก็มาช่วยพี่เจี๊ยบ ให้พี่เจี๊ยบสอนดีกว่าเนอะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราจะให้พี่เจี๊ยบก็ไม่ได้เนอะอะไรเงี้ย
ครับ <laughs>
ก็ชื่อเอ๋นะคะ วิภาวรรณคุ้มศิรินะคะ วันนี้ก็จะมาช่วยพี่เจี๊ยบเล่าข่าวนะคะ ในเรื่อง สถานการณ์ปัจจุบันนะคะ ที่กำลังเกิดอยู่ณขณะนี้นะคะ ว่ามีเรื่องราวเป็นมายังไงบ้างใช่ไหมคะพี่เจี๊ยบ
ใช่อืมใช่
ค่ะ เราก็
เมื่อสองสามวันที่ผ่านมานะคือเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็
ค่ะ
มีข่าวใหญ่ขึ้นมาในเรื่องของ
ค่ะ
พายุโนอึล
พายุโนอึลใช่ค่ะ
อ่าที่ พาดผ่านเข้ามาในประเทศไทย
ค่ะ
นะฮะสองวันที่ผ่านมาน้องเอ๋ไปไหนบ้างไหมฮะ
ไปไหนไม่ได้ดีกว่าค่ะคืออยากไปแต่ไปไม่ได้เลยจริงๆเพราะว่าถามว่ามันตกหนักไหมที่บ้านตัวเองอะอยู่ดอนเมือง
เหรอฮะ อืม อืม ครับ
ตกไม่หนักแต่ว่ามันมีฝนพรำๆเนี่ยทั้งวันเลยนะคะแล้วก็เราออกไปไหนช่วงเนี้ยคือถ้าโดนฝนแบบเนี้ยคือเป็นหวัดแน่นอนก็เลยต้องอยู่บ้านสองวันเลยไม่ได้ไปไหนเลยค่ะพี่เจี๊ยบ
อืม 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 เหรอครับ อดเที่ยวเลยนะเสาร์อาทิตย์นะ
ไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ
แล้วเมื่อเช้านี้
อืม
ออกจากบ้านมานี่ฝนตกไหมฮะหรือไงฮะ
เออเมื่อเช้าเนี้ยฟ้าเปิดนิดนึงมีเริ่มมีแดดแล้ว
อืม ครับ
ฝนไม่ตกเลยค่ะเมื่อเช้า
ครับเพราะว่าทางกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยเขาบอกว่าพายุโนอึลน่ะได้อ่อนกำลังเป็นพายุระดับหนึ่งนะ
อืม
นะหรือหย่อม ความกดอากาศต่ำ ก็แต่ ก็มีฝนตกในบางพื้นที่อย่างเช่นตอนนี้เนี่ยอุทยานแห่งชาติทั้งสองแห่งนะครับที่อุทยานแห่งชาติเขาสอยดาวเนี่ยนะที่จันทบุรีเนี่ยเขาปิดครับเพราะว่าปิดต้นไม้เนี่ย
ค่ะ
ลมด้วยฝนด้วยต้นไม้ล้มภายในอุทยานนะฮะเขาเลยต้องปิดปิดเพื่อเอาต้นไม้เคลียร์ต้นไม้ออกก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับส่วนที่เขาใหญ่เขาใหญ่ก็ ก็ต้องปิดปิดตัวลงเพราะว่า
อืม
น้ำป่าเนี่ย
อืม
ได้ไหลหลาก
ค่ะ
ไหลหลากมาปุ๊บเนี่ยกลัวประชาชนจะเกิดอันตรายกับประชาชน
อ๋อ ค่ะ
ใช่ไหมฮะก็มันยังมีข่าวดีอยู่ข่าวหนึ่ง เรา ไปดูกันที่เราไปที่เพจของ thaireference ดอท คอม ครับ นะฮะ ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์น้ำเนี่ยนี่ฮะข่าวขึ้นบอกว่าโนอึลทำให้มีน้ำไหลเข้าเขื่อนลำปาว นะฮะถึงเก้าล้านลูกบาศก์เมตรอันนี้ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับอ่ะเดี๋ยวเรา ทีมงานครับเดี๋ยวไปดูคลิปเลยครับ ครับนายลือชัยนะฮะจะจำปานินเนี่ยผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำบำรุงรักษาลำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์ก็บอกนะนะน้องเอ๋เขาบอกว่าในช่วงที่มีพายุโนอึลเข้ามาน่ะในพื้นที่เนี่ย
ค่ะ อืม
ก็เขาตรวจสอบปริมาณน้ำฝนนะตั้งแต่วันที่สิบแปดถึงวันที่วันที่ยี่สิบที่ผ่านมาเนี่ยนะ
อืม ค่ะ
<coughs> โทษครับมีปริมาณน้ำโดยเฉลี่ย หกสิบถึงเจ็ดสิบ มิลลิเมตรใช่นะอ่าแล้วก็ ส่วนฝนทางด้านท้ายเขื่อนลำปาวเนี่ยมีปริมาณน้ำฝนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ก็สามวันที่ผ่านมาเนี่ยทำให้นะ
อืม
มีน้ำไหลเข้าเขื่อนประมาณเก้าล้านลูกบาศก์เมตรนะฮะนะแล้วจากความจุเนี่ย
ค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรหรือร้อยละสามสิบแปดของความจุอ่างครับน้องเอครับ
อืม และตามข่าวเนี่ยเขาว่าว่าฝนตกน้ำเข้าเขื่อนเนี่ยค่ะถือว่าเป็นผลดี
อืม ครับ ใช่ใช่ใช่
นะคะเพราะว่าเขาบอกว่าชาวบ้านที่อยู่ท้ายเขื่อนเนี่ย
อืม
เขาก็ได้รับอานิสงส์คือน้ำเนี่ยไหลเข้านาข้าวเขาเนี่ย
อ่าฮะ
มากขึ้น
อ่า
เขาก็รู้สึกดีใจนะคะที่นอกน่อกจากว่าในเขื่อนลำปาวเนี่ยจะมีต้นทุนน้ำที่เพิ่มขึ้นแล้วเนี่ย
ใช ใช่อืม
ชาวบ้านเนี่ยก็ได้รับอานิสงส์เข้าไปด้วยใช่ไหมคะพี่เจี๊ยบก็ถือว่าเป็นใช่
ใช่ฮะก็ ดีใจเห็นไหมดูสังเกตดูดูภาพเห็นไหมฮะ
อ่า อ่าดูเขียวเลยใช่ค่ะ
เขียวชอุ่มน้ำนะฮะโอ้ อันนี้เขา
ค่ะ
อ่ากำลังทำนานะ
ค่ะ
อ่าจากข่าวที่จังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ย เดี๋ยวเราไปกันที่
นราธิวาสไหมคะ
จังหวัดนราเออไปนราธิวาสกันหน่อย
นราธิวาสดีกว่าเนอะคะ
อ่ะ เนื่องจากฝนยังมีตกอยู่ที่ภาคใต้นะฮะ
ค่ะ
ทหารนะฮะเตรียมพร้อมช่วยเหลือประชาชนหากถ้าเกิดภัยพิบัติครับนะฮะทีมงานครับเดี๋ยวไปดูคลิปกันเลยครับ ครับที่ค่ายกัลยาณิวัฒนานะฮะตำบลกระลุวอเหนืออำเภอเมืองนราธิวาสนี่แหละครับนะฮะ พันโททวีรัตน์เบญจาธิกุลนะฮะผบร้อยนะฮะพันหนึ่งก็เป็นประธานนะครับในการตรวจสภาพความพร้อมนะฮะของกำลังพลนะฮะและยุทโธปกรณ์นะครับรวมถึงตรวจสภาพความพร้อมด้านบรรเทาสาธารณภัยต่างๆให้มีประสิทธิภาพครับอืมเพื่อเตรียมพร้อมในการช่วยเหลือประชาชนถ้าเกิดได้รับผลกระทบกระทบนะฮะจากภัยพิบัติทางธรรมชาตินะพร้อมนะปฏิบัติงานร่วมและสนับสนุนกับหน่วยงานราชการ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นะในพื้นที่รับผิดชอบด้วยน้องเอ๋
ค่ะแล้วก็นอกจากที่ว่าเขาเตรียมความพร้อมแล้วเนี่ยเขายังมีการชี้แจงแนวทางในการให้การช่วยเหลือประชาชนให้กำลังพลเนี่ยได้เข้าใจอีกเพื่อที่กำลังพลเนี่ยจะได้ไปชี้แจงให้ชาวบ้านเนี่ยรับทราบเรื่องแนวทางการปฏิบัติให้ทันเวลาทันเหตุการณ์เพื่อไม่ให้เกิดความสูญเสียถ้าในกรณีที่มีภัยพิบัติแบบนี้เกิดขึ้นมาอีก
อืม อืม นะฮะ ครับ อืม อืม ใช่ ใช่ฮะทั้งนี้นะก็ยังมีการจัดตั้งศูนย์นะความร่วมมือด้านบรรเทาสาธารณภัยนะ
ค่ะ
เพื่อดำเนินการซักซ้อมการช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยนะให้เกิดคือคือให้กำลังพลมีความชำนาญในการช่วยเหลือ
อืม ค่ะ
ประชาชนนะฮะ
ค่ะ
นะฮะทำให้เกิดความเชื่อมั่นนะสร้างความอบอุ่น
ค่ะ ค่ะ
นะให้กับประชาชน
ค่ะ
ในพื้นที่หากเกิดมีภัยพิบัติ
ค่ะ
นะอ่า
ก็ถือว่าเป็นข่าวดีอีกข่าวหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้
อืมใช่ อืมเดี๋ยวจากนราธิวาส
เราขึ้นเหนือกันดีกว่าไหมคะ
อ่าไปไปกันที่เชียงราย
เราไปที่เชียงราย
ครับอ้าวก็ยังมีอันนี้เรื่อง โควิดนะ
อืม
รวบหนุ่มลอบข้ามแดนชายแดน ตรวจ อุณหภูมิร่างกายพบมีไข้สูง
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ เจ้าหน้าที่ก็เลยจับเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูคลิปกัน
อ่า ค่ะ
<coughs> นี่นะครับนี่คือคลิปที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอแม่สายนะและทหารกองกำลังผาเมืองจังหวัดเชียงรายนะก็ได้จัดชุดออกลาดตระเวนในเขตที่รับผิดชอบก็ได้มาถึงที่บริเวณศูนย์ไฟป่านะฮะที่บ้านห้วยน้ำรินหมู่เจ็ดครับตำบลเวียงพางคำอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายพบชายคนนี้นะฮะในในคลิปเนี่ย
อืม
นะฮะเดินออกมาจากป่าข้างทางนะฮะ เจ้าหน้าที่จึงแสดงตัวนะฮะขอตรวจสอบทันทีเลยครับนะฮะ
ค่ะ ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยเราทราบชื่อแล้วว่าชายคนนี้เนี่ยชื่อนายเอกชัยเยเมียว
อืม อืม
อายุ ยี่สิบ ปีอาศัยอยู่ที่หมู่
อืม
ห้า ตำบลแม่ไร่
ครับ
อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะคะ
อืม
ซึ่งเขาเนี่ยได้สารภาพเองเลยว่าเขาได้ข้ามมาจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน
อ่า
บริเวณตรงข้ามด่านป่าสัก
อ่าฮะ
นะคะ แต่ก่อนที่เขาจะเดินข้ามมาเนี่ยเขาได้มีการเสพยาบ้าแล้วก็เฮโรอีนด้วย
โอ้เหรออืม
นะคะ แล้วก็ได้มาพบเจ้าหน้าที่ลาดตระเวนดังภาพที่เห็นในข่าวนะคะ
ครับเนี่ยครับเจ้าหน้าที่ก็เลยทำการนะฮะตรวจวัดร่างกายแล้วก็ตรวจฉี่นะฮะและวัดไข้นายเอกชัยพบว่าเท่าไหร่รู้ครับ
ค่ะ เท่าไหร่คะพี่เจ
สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียสครับ
อืม
อืม
ค่ะ
ก็เท่ากับตัวร้อนไหมฮะสามสิบเจ็ดกว่าเนี่ยจะถึงเป็นไข้แล้ว
เป็นไข้ใช่ค่ะอันนี้เป็นไข้แล้วค่ะสามสิบเจ็ดจุดห้า
อ่ะเจ้าหน้าที่ก็ได้สอบสวนแหละและนำตัวนายเอกชัยเนี่ยไปส่งตำรวจสภ.แม่สายเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปแต่ไม่รู้นะไม่รู้ว่าเขาจะเอาไปกักตัวหรือเปล่าหรือยังไงใช่ไหม
ค่ะ อืม แต่เราก็ต้องเฝ้าระวังไว้ก่อน
อ่า ใช่ฮะเพราะว่า
ถูกไหมคะ
ไปถ้าเกิดไปรวมอยู่กับในห้องขังเนี่ยเอ๊ะมันจะยังไงไปรวมกับนักผู้ต้องขังอื่นๆเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
แล้วตอนนี้ก็มีข่าวว่าพม่าก็
อ่า
ระบาด
ระบาด
อยู่ด้วยนะคะน่ากลัวอยู่เหมือนกันค่ะ
น่ากลัวอยู่เหมือนกัน ครับอ่ะยังเราอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะครับนะฮะเราไปดูที่สถานการณ์ด่านพรมแดนแม่สาย ก็ยังคงจากแม่สายข้ามไปประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยก็ยังคงข้ามได้แค่ วันละหกคน ตายแล้วอย่างนี้สินค้าทำยังไงอ่ะ
อืม
หกคันรถนะโทษทีครับรถนะข้ามได้ วันละหกคันผู้ว่าเชียงรายก็
อ๋อหกคัน
เรียกถกทุกฝ่ายเลยเพื่อหาทางแก้ไขเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันครับ หลังจากที่ทางการเมียนมานะครับได้ออกมาตรการนะฮะเพื่อจำกัดการขนส่งสินค้าจากไทยนะฮะข้ามแดนพรมแดนเนี่ยได้เพียงหกคันต่อวันครับเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดนะของโรคโควิด
ค่ะ
สิบเก้า นะฮะทำให้บริเวณหน้าด่านพรมแดนของเราเนี่ยที่มิตรสะพานมิตรภาพแห่งที่สองเนี่ยชายแดนไทยเมียนมาเนี่ยมีรถบรรทุกนะจอดนับร้อยคันเลยครับเพื่อจอดรอนะนำสินค้าไม่ว่าจะเป็นวัสดุก่อสร้างสินค้าทางการเกษตรและสินค้าเบ็ดเตล็ดรวมถึงนะน้ำมันเชื้อเพลิงเพื่อรอข้าม
ค่ะ อืม
ส่งไปยังจังหวัดท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมาครับอ่ะ
ค่ะแล้วก็ผู้ประกอบการนำเข้าและส่งออกเนี่ยค่ะจัดให้มีการลงทะเบียนรถที่ใช้ในการขนส่งสินค้าผ่านแดนดังกล่าวเนี่ย
อืม ครับ อือฮึ
เราได้แจ้งต่อที่ประชุมว่าที่ผ่านมาเนี่ยอาจเกิดความเข้าใจผิดกันว่าทางการไทยเนี่ยมีเกิดมีการเปิดให้รถตู้ขนสินค้าข้ามสะพานข้ามลำน้ำสายแห่งที่สองเนี่ย
อืม ครับน้องเอ๋
ได้จำนวนหนึ่งร้อยหกสิบแปดคัน
อืม
นะคะแต่ให้รถป้ายทะเบียนไทยเนี่ยเป็นส่วนใหญ่เป็นผลทำให้ทางท้องถิ่นจังหวัดท่าขี้เหล็ก จำกัดเนี่ยจำกัดรถที่มีป้ายทะเบียนของไทยเนี่ยและเมียนมาเนี่ยฝ่ายละหกคันเท่านั้น
โอ้แสดงว่าเข้าใจผิด
เข้าใจผิดนะคะแต่ล่าสุดเนี่ยนายผจญปรัชกุลเนี่ยผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายประธานคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงรายเปิดเผยว่าการกำหนดจำนวนรถทั้งหนึ่งร้อยหกสิบแปดคันนั้นไม่ได้หมายถึงเฉพาะรถตู้เท่านั้นแต่หมายถึงรถทุกชนิดเลย
อืม อืม ครับ อืม
ไม่จำกัดว่าจะเป็นป้ายทะเบียนของประเทศใด
ใช่
นะคะเป็นประเทศพม่าก็ได้แต่ว่าต้องมาขออนุญาต
อืม ครับก็
ก่อนนะคะเพื่อขนส่งสินค้า
ครับ ครับก็เบื้องต้นเนี่ยก็ได้มอบหมายนะให้ทางหอการค้าอำเภอแม่สายเนี่ยแหละนะประสานประสานกับทางหอการค้าจังหวัดท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมาเนี่ยและให้ทำความเข้าใจกันนะจะได้ดำเนินการในช่วง
ค่ะ อืม อืม
เสาร์อาทิตย์นะฮะ โดยมีการนำรถบรรทุกทำการจดทะเบียนจำนวนหนึ่งร้อยหกสิบแปดคันนะฮะเพื่อขนส่งสินค้า
ค่ะ
ให้ทันนะวันเกิดวันทำการให้เร็วที่สุดและก็เพื่อเป็นการเร่งระบายสินค้านะฮะที่เข้ามาสะสมอ่ะมันสะสมทุกวันเนี่ยเข้ามาเข้ามาวันละร้อยกว่าซึ่งมันถ้าเกิดไม่ไม่ไม่เอาเอาออกไปเนี่ยมันก็จะเกิดความเสียหายนะฮะ
ค่ะมันเยอะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อยู่ประมาณเท่าไหร่รู้ไหมฮะแปดสิบถึงหนึ่งร้อยล้านบาทเลยนะ
เท่าไหร่คะ โอ้เป็นมูลค่าค่อนข้างเยอะเชียวนะคะ
ทำเล่นไป ครับก็อย่างไรก็ตามนะทางผู้ว่านะราชการเนี่ยก็ได้เรียกประชุมนะทั้งภาครัฐและเอกชนเพื่อหาทางออกสำหรับปัญหาดังกล่าวเนี่ย
อืม
นะฮะเพื่อให้การขนส่งเนี่ยเข้าไปในประเทศเมียนมานะ
อืม
เหมือนเดิมนะฮะเพราะมันเกิดจากความเข้าใจผิดนะ
ค่ะ ค่ะ
รวมทั้งมีการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างประเทศนะ
ค่ะ
และเมื่อผลการประชุมเนี่ย นะได้ผลยังไงเนี่ยหารือกันได้ยังไงเนี่ยก็จะ
อืม
ส่งเรื่องให้ทางเมียนมาเนี่ยเพื่อหาทางทางออกร่วมกันต่อไปนะแต่เรามีเสียงนะเราไปฟังเสียง
ค่ะ
หอการค้ากันครับนะฮะ ครับ อ๋ออันนี้เป็นฟังเสียงคนขับรถบรรทุก อันนี้เราไม่มีเสียงนะฮะ อันนี้เขาก็กำลัง
เป็นบรรยากาศตอนลงทะเบียนใช่ไหมคะ
ลงทะเบียน ลงทะเบียนใช่ฮะ
อ๋อ
ลงทะเบียนหาทางออกลงทะเบียนรวมกัน
อืม
นะเตรียมหลักถงหลักฐานลงทะเบียนเพื่อจะเอาของไปส่งที่ฝั่งประเทศเมียนมา
อืม
ถ้าเกิด ไม่ได้ออกไปก็เสียหายใช่ไหมข้าวของเสียหาย
อืม อันนี้เขาจัดประชุมกันที่ฝั่งไทยใช่ไหมคะฝั่งไทย
ฝั่งไทยครับครับ ครับ เพราะว่าฝั่งนู้นเนี่ยเขาจำกัด ให้หกคัน
อืม
เข้าไปและนี่หนึ่งร้อยหกสิบแปด
ค่ะ
ใช่ไหมฮะมันก็เลย ข้อมูลไม่ตรงกันนะฮะ
ค่ะ
ครับ นี่ฮะบริเวณหน้าด่านเนี่ยยืนกันโทรศัพท์อยู่นั่นแหละที่หน้าด่านหน้าพรมแดนเนี่ยฮะ ที่แม่สาย
ค่ะ
นะฮะ อันนี้ก็ ทำการทำความเข้าใจกับผู้ประกอบการนะฮะทั้งหมดเลย
อืม ค่ะ
ว่า
ดูจากปริมาณคนแล้วค่อนข้างเยอะ
ใช่ครับ
นะคะ
อันนี้คือเจ้าหน้าที่นะครับผู้อำนวยการหอการค้านะฮะก็กำลังถก
อืม
เดี๋ยวเราเลื่อนไปอีกนิดได้ไหมฮะเพราะว่ามันเสียงสัมภาษณ์อยู่นะทีมงานอยู่ด้านท้ายๆเลยครับ อ่านี่ฮะนี่คือเสียงสัมภาษณ์นะของทีมงานครับครับฟังเลยครับ
อืม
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 อืมเยอะเหมือนกันนะฮะ
เยอะนะคะเยอะแปดสิบถึงร้อยล้าน
ตอนนี้เราต้องพยายามผลักดันออกให้เร็วที่สุด แก้ปัญหาในช่วงนี้ไปก่อน ก็ได้คุยกันโดยใช้ช่องทางของเอกชนนะคะ โดยแต่ว่าขณะเดียวกันเราก็ปรึกษาทั้ง ฝ่ายภาครัฐของไทยก็คือฝ่ายปกครองแล้วก็ที่ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย ฝ่าย ความมั่นคงคือฝ่ายทหารกองกำลังผาเมือง ก็ปรึกษาวิธีการทำงาน เนื่องจากว่าถ้าเราใช้ภาคเอกชนเข้าไปคุยในระยะเวลานี้ก่อน จะทำให้เราเคลื่อนตัวได้เร็ว เนื่องจากฝั่งเมียนมาก็เป็นหอการค้าท่าขี้เหล็ก ซึ่งมีความสัมพันธ์ที่ดีกันอยู่กับทางหอการค้าเชียงรายอยู่แล้ว แต่ตอนนี้ก็เราก็แก้ปัญหาโดยวิธีการที่อลุ่มอล่วย แล้วก็ต่างคนต่างฝ่ายก็คุยกับภาครัฐของตัวเอง อย่างของทางเชียงรายนะคะทางแม่สายเราก็คุยกับภาครัฐของเรา แล้วก็อธิบายให้ทางผู้ใหญ่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นในเวลานี้ มีความจำเป็นเร่งด่วนขนาดไหน
อ่าอันนี้ก็คือเสียงของหอการค้าอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งน่าจะ วันนี้หรือพรุ่งนี้เนี่ยน่าจะมี
ข้อสรุป
ข้อสรุปนะฮะครับอ่ะจากแม่สายเชียงรายเราไปกันที่พัทยาอืมที่พัทยาเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ พัทยาดีกว่า ค่ะ
พาดหัวข่าวก็ขึ้นเลยครับเสือกัดคนให้อาหารเจ็บสาหัสนะฮะ วิดโดนลุมขย่ำ ที่ไหนเนี่ยอ๋อที่พัทยาครับไปดูคลิปกันเลยครับครับกู้ภัยนะฮะสว่างบริบูรณ์ธรรมธรรมสถานเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีนะก็ได้รับแจ้งนะฮะว่ามีเหตุเสือกัดคนเลี้ยงได้รับบาดเจ็บ ก็เหตุเกิดที่อาณาจักรช้างนะฮะพัทยาที่เกิดเหตุเนี่ยพบผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายครับทราบชื่อนะฮะชื่อนายทิติพงศ์มัคครมนะฮะอายุสามสิบสองปีนะคุณเอ๋ฮะได้รับบาดเจ็บที่แขนทั้งสองข้างและขาและข้างกกหูซ้ายและตามลำตัวหลายจุดนะครับเจ้าหน้าที่นะฮะก็ได้ปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็รีบนำส่งโรงพยาบาลบางละมุงอย่างเร่งด่วนเลยครับ
ค่ะ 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 ค่ะก็นายทิติพงษ์เนี่ยค่ะผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ย
อืม ครับ
ทราบว่าเป็นพนักงานดูแลเสือ
อืม
นะคะซึ่งทุกวันเนี่ยเขาก็นำอาหารแล้วก็ไปทำความสะอาดที่กรงเสืออยู่เป็นประจำนะคะแต่ว่าพอมาวันวันนี้เสือตัวหนึ่งเนี่ยค่ะได้กระโดดเข้ามาทำร้ายทำร้ายเขา
อืม อืม เออ
นะคะแล้วก็เมื่อเพื่อนเห็นเหตุการณ์เนี่ยก็ได้เข้าไปช่วยเหลือแล้วก็นำส่งโรงพยาบาล
อืม อืม
แต่เบื้องต้นเนี่ยส่วนสาเหตุว่าทำไมเสือวันนั้นเนี่ยเขาถึงกระโดดเข้ามาเนี่ยกำลังหาสาเหตุกันอยู่
เหรอฮะอืมก็จะบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนนะครับว่าสำหรับอาณาจักรช้างพัทยาเนี่ย
นะคะ ค่ะ
มีเนื้อที่นะ หนึ่งพัน ไร่ครับเอ๋และยังไม่มียังไม่ได้เปิดบริการนะให้นักท่องเที่ยวเข้ามานะครับเนื่องจาก
ค่ะ อ๋อ
อยู่ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า
ค่ะ
ใช่ไหมฮะก็มีเพียงพนักงานน่ะที่คอยดูแลเท่านั้นแต่ยังไงเจ้าหน้าที่เนี่ยก็คงจะหาสาเหตุ
ค่ะ ค่ะ
ว่าเสือทำไม มากัดคนให้อาหารเนื่องจากว่าเออมันก็น่าจะเชื่องนะอยู่ใช่ไหมฮะให้อาหารเสือทุกวันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่ใช่ ค่ะ ก็เดี๋ยวเราคงถ้ารู้สาเหตุแล้วเราอาจจะนำมาเล่าสู่กันฟังต่อไปนะคะเพื่อที่
เออฮะ
เราจะได้ระมัดระวังตัวกันมากยิ่งขึ้นว่าทำไมวันหนึ่งเสือถึงกระโดดเข้ามาขย้ำคนเลี้ยงได้ทั้งๆที่เอ่อเสือควรจะเชื่องเนาะให้อาหารทุกวันทำความสะอาดทุกวันอยู่แล้วมีปัจจัยอะไรที่ทำให้เสือเนี่ย
ครับ อืมอืม ใช่ฮะ เพราะส่วนใหญ่ในในสวนสัตว์ต่างๆอะไรต่างๆเนี่ยมันจะชินกับมนุษย์อยู่แล้ว
ทำแบบนั้น ค่ะ ใช่ค่ะ
บางทีก็เลี้ยงมาตั้งแต่เล็ก
ใช่ใช่ใช่
อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวเราดูสาเหตุนะฮะสาเหตุต่อไปอ่ะจากจังหวัดพัทยานะครับท่านผู้ชม เราไปกันที่ ชลบุรีนะข่าวนี้ น้องเอ๋บอกไม่ไม่อยากอ่านเลยเนาะใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นข่าวที่ฟังแล้ว
สลด
สลดใจจริงๆค่ะ
พบศพทารกแรกเกิดเพศหญิง
อืม
โดนหมกอยู่ในกองขยะครับ ตำรวจก็เร่งหาตัวพ่อแม่ทันทีเลยครับอ่ะไปดูคลิปกันเลยนะฮะ
อืม
ตำรวจนะฮะสภ.หนองปืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะก็รับแจ้งเหตุนะน้องเอ๋พบศพเด็กทารกถูกทิ้งไว้ในกองขยะบริเวณบ่อขยะเทศบาลหนองปลือนะครับจังหวัดชลบุรีนี่แหละ
อืม อืม อืม
ซึ่งที่เกิดเหตุนะ ที่เกิดเหตุนะฮะก็เป็นพื้นที่ บ่อทิ้งขยะของเทศบาลนะฮะ ในที่เกิดเหตุนะพบนะศพทารกนะแรกเกิดเพศหญิง อายุครรภ์ในครรภ์นะในครรภ์นะประมาณเก้าเดือน ถูกยัดใส่ถุงดำนะหมกอยู่ในกองขยะ นะที่ทางรถของเทศบาลน่ะได้นำขยะมาทิ้งไว้ที่จุดนี้นะ ชาวบ้านที่พบศพก็บอกว่า ตนเองและชาวบ้านนะได้เข้ามาคัดขยะที่ทางเทศบาลนำมาทิ้งเพื่ออะไรเพื่อที่จะสร้างเอาขยะบางส่วนที่ใช้ได้เนี่ยสร้างรายได้จุนเจือครอบครัว
อืม
จังหวะที่กำลังหา ขวดหาอะไรหรือหาในตรงนั้นนะก็ได้กลิ่นเหม็นผิดปกตินะ
อืม
เมื่อเปิดถุงพลาสติกสีดำออกมาโอ้ก็น่าตกใจสิครับเมื่อพบว่าภายในนั้นมีศพเด็กทารกถูกทิ้งปะปนอยู่กับขยะนะฮะ เมื่อเขาตั้งสติได้แล้วก็ได้แจ้งเจ้าหน้าที่ เบื้องต้นนะตำรวจชุดสืบสวนนะก็ได้ลงหาลงพื้นที่หาเบาะแสที่มาของขยะชุดนี้เนี่ยว่ามาจากที่ใด แล้วก็ได้ส่งร่างของทารกไปตรวจชันสูตรเพื่อหาสาเหตุการตาย อย่างไรก็ตามนะก็จะได้ติดตามตัวบิดาและมารดาของทารกเคราะห์ร้ายรายนี้เนี่ยมาสอบสวน ว่ามาสอบสวนดำเนินคดีตามกระบวนทางกฎหมายต่อไปแม่ น่าใจร้ายนะ
ใช่
นะใจร้ายมากๆเลยนะ
ไม่ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้
อืม
เลยนะคะ
นะเราก็
ค่ะ
อ่ะ
<laughs> อ่ะไปข่าวต่อไปกันดีกว่านะคะ
อ่ะใช่ใช่ไปที่ จังหวัดพิษณุโลกนะครับ รัฐมนตรีช่วยนะฮะการเกษตรนะฮะเกษตรและสหกรณ์เนี่ยตรวจเยี่ยมสหกรณ์การเกษตรพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกครับ นะฮะไปดูคลิป นางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์นะฮะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมอธิบดีส่งเสริมสหกรณ์และคณะนะฮะลงพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกเพื่อตรวจเยี่ยมการดำเนินการของสหกรณ์การเกษตรพรหมพิรามและได้เปิดโรงอบลดความชื้นข้าวเปลือกนะฮะขนาดห้าร้อยตันต่อวัน รวมถึงได้มอบเงินอุดหนุน อุปกรณ์ทางการตลาดนะฮะแก่สหกรณ์ <coughs> ขออภัยครับ ตามโครงการปรับสร้างผลิตและรวบรวมการแปรรูปนะฮะของสถาบันเกษตรกร รองรับผลผลิตจำนวนห้าสหกรณ์งบประมาณเท่าไหร่นะฮะแปดสิบล้านนะแปด
เท่าไหร่โอ้แปดสิบล้าน
แปดสิบล้านเศษเลยนะน้องเอ๋
เอ๊ะและนอกจากว่าเขามีการพบปะเกษตรกรแล้วเนี่ยเขายังมีการให้เกษตรกรรุ่นใหม่เนี่ย
อืม
ได้สมัครเข้าร่วมโครงการนำลูกหลานเกษตรกลับบ้าน
อืม อืม
สานต่ออาชีพการเกษตรของจังหวัดพิษณุโลกอีก
เขาเรียก Young Smart Farmer เนาะใช่ไหมน่ะ
ก็ใช่นะคะ Young Smart Farmer เนอะแล้วก็
อ่า
กล่าวมอบนโยบายให้กับสมาชิกเนี่ย
อืม
ได้รับทราบเพื่อสร้างความเข้าใจแนวทางการขับเคลื่อนนโยบายการผลิตและการตลาดสินค้าเกษตรผ่านกลไกสหกรณ์นะคะ
อืม
ก่อนมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคแก่ผู้แทนสหกรณ์
ครับ
จำนวนถึงหกร้อยถุง
อืม
นะคะแล้วก็ที่จุดบริการสหกรณ์การเกษตรพรหมพิรามจำกัดตำบลหอกรองอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลก
ครับนอกจากนี้นะทางรัฐมนตรีช่วยนะฮะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็บอกว่าการสร้างเกษตรรุ่นใหม่เนี่ยโดยการด้วยการชวนลูกหลานสมาชิกนะมาร่วมกันพัฒนาการเกษตรที่บ้านเกิดเนี่ย
นะคะ ค่ะ ค่ะ
ที่ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมสมัยใหม่
ค่ะ
มาช่วยในการผลิตนะ
ค่ะ
ทำไมนะฮะเป็นการลดต้นทุนการผลิตนะเพิ่มศักยภาพการผลิตรวมถึงการสร้างโอกาสทางการตลาดนะ
ค่ะ
เพื่อพัฒนาสู่ตลาดอีคอมเมิร์ซนะฮะต่อไปในอนาคต สำหรับสหกรณ์ที่มีธุรกิจขายสินค้าเครื่องอุปโภคบริโภคอยู่แล้วเนี่ย
อืม
นะฮะก็มีการพัฒนาจากนี้ให้เป็นร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตสหกรณ์อ่าก็จะเป็นการช่วยเหลือสมาชิกนะให้มีช่องทางการขายผลผลิตเช่นอะไรไหมฮะผักผลไม้หรือสินค้าเกษตรแปรรูปอื่นๆนะก็จะเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิต
ผลไม้
ของพี่น้องเกษตรกรนะ
อืม
นะอย่างดีขึ้นด้วยอันนี้ก็โอเคนะฮะเพราะว่าเรา
อืม อันนี้ค่ะ
เป็นสิ่งที่ดีเลยนะฮะว่ามีการพัฒนาเรื่อง อ่าเอานำเกษตรรุ่นใหม่กลับมาที่บ้านเกิด
อืม ที่บ้านเกิด
แล้วก็มาพัฒนาเป็น
ค่ะ
เกษตรกร พิษณุโลกครับท่านผู้ชมครับจากพิษณุโลกเนี่ยเราไปกันที่
ตราด
ไปกันที่จังหวัดตากจังหวัดตากเนี่ยเขามีจัดกิจกรรมครับจัดกิจกรรมเก็บขยะริมชายหาดบ้านไม้รูดนะครับเพราะว่ามันมีโควงโควิด
ค่ะ
เอ้ยไม่โทษทีครับมันมีเรื่องโนอึลเข้ามาใช่ไหมฮะฝนตกขยะจากทะเลก็ลอยเข้ามาก็เลยมีการ
อืม
จัด ระเบียบเก็บขยะกันเลยครับ ที่องค์การบริหารส่วนตำบลไม้รูดจังหวัดตราดนะฮะก็ได้จัดกิจกรรมเก็บขยะชายหาดบ้านไม้รูดนะฮะ
ค่ะ
อำเภอคลองใหญ่โดยมีชาวบ้านจิตอาสาเข้าร่วมกิจกรรมจำนวนมากนะครับน้องเอ๋ครับ
ค่ะ ซึ่งในกิจกรรมนี้นะคะเป็นการจัดการขยะในทะเลและชายฝั่งตามชายหาด
อืม ครับ
โดยมีชุมชนที่มีส่วนร่วมตามแผนปฏิบัติงานโครงการเสริมสร้างการจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งจังหวัดตราดเนี่ยอย่างเป็นระบบเนี่ย
อือฮึ
เป็นการสงวนอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากร
อืม
แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยยังเป็นการป้องกันแก้ไขปัญหาการทำลายทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเพื่อลดปริมาณขยะในทะเลชายฝั่งทะเลและบริเวณชุมชนชายฝั่งไม่ให้มีผลกระทบกับแหล่งทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอีกด้วย
ครับ อืมแล้วครับแล้วยังยัง
นะคะ
รวมถึงนะฮะเป็นการฟื้นฟูนะฮะแหล่งระบบนิเวศทางทะเลนะฮะ ตอนที่เขาทำอ่าทำกิจกรรมเนี่ยฝนก็ตกลงมาด้วยนะทั้งวันนะฮะซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจุดที่หาดบ้านไม้รูดเนี่ยก็เป็นจุดหนึ่งน้องเอ๋เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะฮะที่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวครับ
ค่ะ จากนักท่องเที่ยวค่ะ
<coughs> ซึ่งจะเห็นถึงพลังนะฮะพลังความร่วมมือที่จะช่วยกันสร้างและเปลี่ยนแปลงนะฮะทางสิ่งแวดล้อมและเศรษฐกิจโดยเฉพาะการท่องเที่ยวทางทะเลน้องเอ๋
ค่ะ
เขาอาจจะมีการปลูกจิตสำนึกในการลดการใช้พร้อมกับการคัดแยกขยะอย่างถูกวิธีครับเพื่อจะนำไปหมุนเวียนมาใช้ใหม่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะฮะตามแนวเศรษฐกิจหมุนเวียนนะครับน้องเอ๋นะที่จังหวัดเนี้ยนะ
ค่ะ อ๋อก็ถือว่าเป็นเป็นข่าวที่ดีข่าวหนึ่งนะคะเราเราปิดท้ายวันนี้ด้วยด้วยข่าวที่สร้างสรรค์
อืม สร้างสรรค์ใช่ฮะ
นะสร้างสรรค์แล้วก็เป็นการ ส่งเสริมการท่องเที่ยวเป็นการสร้างจิตสำนึกปลูกจิตสำนึกให้ชาวบ้านนะคะมีการรักสิ่งแวดล้อม
ครับ ครับ ครับเอ๊ะน้องเอ๋แล้วท่านผู้ชมนี่จะชม
นะคะ
อ่าข่าวหรืออาสาทั่วไทยจะส่งคลิปข่าวเข้ามายังไงฮะ
ก็ ผู้ชมเนี่ยสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารความบันเทิงนะคะต่างๆที่แอปพลิเคชัน UNet Plus นะคะซึ่งตัวนี้สามารถดาวน์โหลดได้ที่ iOS และ Android
อืม
นะคะโดยพิมพ์คำว่า UNet Plus ไอ พี ที วี นะคะหรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏที่หน้าจอได้เลย
ครับ
นะคะ
ครับอ่าครับวันนี้นะครับอ่ารายการอาสาทั่วไทยนะครับต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเราสองคนลาไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะ